ช่วงนี้เราจะไปดูคำถามจากทางบ้านกันนะครับว่ามีคำถามเข้ามานะครับ อย่างเช่นอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนโรงพยาบาลนะครับท่านผอ.ครับ อย่างเช่นคุณ มากาโต้นะครับบอกว่าลืมจ่ายมาตรา สี่สิบ มาหลายเดือนแล้วยังจ่ายได้อยู่ไหมไปจ่ายที่ไหนปกติเคยจ่ายผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น
อ่าก็สามารถถ้าลืมจ่ายต้องต้องบอกว่ามาตราสี่สิบเนี่ยจะมีข้อดีกว่ามาตราสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะคะก็คือตรงที่ว่าเราไม่ได้ตัดสิทธิ์ความเป็นผู้ประกันตนคือเป็นแล้วเป็นเลยสมัครแล้วก็สมัครเลยแต่ว่าจะไม่สามารถจ่ายย้อนหลังได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าพรุ่งนี้ไปจ่ายคุณมากาโต้ไปจ่ายพรุ่งนี้ก็จะเป็นเงินประจำเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปไม่สามารถที่จะไปจ่ายของมกราคมกุมภาที่ผ่านมาได้นะคะแล้วแต่การใช้สิทธิ์ในเวลาเวลาจะมาใช้สิทธิ์อะไรเจ็บป่วยหรือกรณีส่งข้อบุตรอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรานับสิทธิ์แล้วอาจจะมีฟันหลออาจจะต้องมีระยะเวลารอคอยนานนิดนึง
อืม อืม
ทีนี้ถ้าไม่ส่งที่เซเว่นจะมาส่งที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้ค่ะนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะต้องบอกก่อนว่านะคะก็สามารถจ่ายล่วงหน้าได้เป็นปีด้วยนะคะสำหรับมาตราสี่สิบค่ะ
ครับ ในการไม่ไม่จ่ายเงินสมทบมีผลอะไรกับเขาไหมครับ
ก็ถ้าเกิดยื่นยื่นเรื่องอยู่เช่นกรณีส่งข้อบุตรนะคะเพราะว่าเขาต้องนับสิทธิ์ยี่สิบสี่เดือนในสามสิบหกเดือน
อืม
อย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ได้รับเงินแปดร้อยบาทแบบไม่สม่ำเสมอทุกเดือนเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นไปตามช่วงเวลาของการส่งเงินสมทบด้วยนะคะมันก็คือฟันหลอนั่นเอง
ครับ
นะคะทางที่ดีก็อย่าให้สิทธิ์ฟันหลอก็มาจะส่งล่วงหน้าก็ก็ดีก็ดีนะคะจะได้ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเรา
จะได้กันเวลาลืม่
นะคะ ใช จากการเวลาลืมว่าตอนนี้มันมีการลดอัตราเงินสมทบก็ไม่แพงด้วยนะคะก็ ทางเลือกที่สามก็หนึ่งร้อย แปดสิบบาทก็โอเคก็น่าจะส่งได้อย่าลืมนะคะรีบมาส่งภายในสามสิบเอ็ดอันนี้ก็โค้งสุดท้ายเหมือนกัน ภายในสามสิบเอ็ดมีนาไม่งั้นเดี๋ยวของเดือนมีนาเนี่ยก็จะไม่ได้ส่งอีกก็กลาย
อ่ะ
จะเป็นว่าต้องไปเอาเริ่มเอ่อต้องไปมีเมษาแล้วมันก็ส่งย้อนหลังไม่ได้นะคะ
อืม ครับ คุณโสพินถามมาบอกว่าทำไมสิทธิ์การรักษาประกันสังคมถึง ได้แต่ ยาพารายาแก้แพ้แก้ไอ
อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับคืออย่างนี้ค่ะต้องต้อง ต้องต้องบอกเทคนิคการไปหาหมอนิดนึงคือไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนนะคะรัฐหรือเอกชนเนี่ยเวลา เราไปหาหมอเนี่ย ถ้าเรามีลูกปกติแล้วดิฉันจะเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเวลาพาลูกไปหาหมอเนี่ยมักจะจดอาการละเอียดเลย
ครับ
อาการวันนี้ชั่วโมงนี้เป็นยังไงแต่พอของตัวเองเนี่ยจะไม่จะไม่ จะไม่ค่อยสนใจอะไรตัวเองมากนักนะคะก็อาจจะบางทีคุณหมอเนี่ยคนไข้เยอะบางทีถามว่าเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรมา ท่านต้องรีบแจ้ง ต้องรีบแจ้งก่อนนะคะว่า รีบแจ้งเร็วๆอะว่าเราอะเป็นอะไรปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายนะคะหรือปวดขาปวดข้อสะโพกปวดข้อเข่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพื่อที่เพื่อที่ว่าจะเวลาคัดกรองหรืออะไรเข้าไปหาคุณหมอนี่จะได้ได้แพทย์เฉพาะทางด้วยอะไรหรือเปล่าแต่ว่ายาเนี่ยต้อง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 นำเรียนว่าคงไม่ใช่ทุกโรคที่ที่ที่จะได้พารายาแก้ไอนะคะหรือยาแก้แพ้เพราะว่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นยาที่เกี่ยวกับโรคหวัดทั้งนั้นเลยเนาะ
อืม ครับ
ในลักษณะนี้ก็ก็ก็เชื่อว่า มันอาจจะมีบ้างในในในบางคนที่กับบางโรคก็ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยถ้าไม่ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเห็นแล้วมันไม่มันไม่น่าใช่นะคะสำหรับอันเนี้ยต้องแจ้งเราเข้ามาเพราะบางทีเรามีผู้ประกันตนถึงสิบสามล้านคนคุณธรรมนูญ
อืม
เราดูไม่ไหวแต่ต้องต้องต้องบอกแล้วว่าถ้าไม่แจ้งเข้ามาเราจะไม่ทราบรบกวนนะคะหลังไมค์มาที่หนึ่งห้าศูนย์หกก็ได้ค่ะเราจะรีบตรวจสอบให้นะคะก็คือต้องแจ้งชื่อประวัติแล้วก็รายละเอียดของของอาการที่ตัวเองเป็นอยู่สักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็มีฝ่ายรับเรื่องร้องเรียนสถานพยาบาลมีสำนักจัดระบบบริการทางการแพทย์ที่จะดูแลตรงนี้ด้วย
ครับ
มีอาจารย์แพทย์อาจารย์พยาบาลที่จะเข้าไปดูแลแล้วก็เรามีการตรวจมาตรฐานโรงพยาบาลทุกปีนะคะทุกปีซึ่งช่วงเวลานี้กำลังเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังตรวจมาตรฐานสถานพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นผู้ประกันตนมั่นใจได้ค่ะว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ในในกรณีที่เราไปตรวจแล้วเจอว่าการให้ยาเป็นไปอย่างไม่เหมาะสมเราจะทำการปรับสถานพยาบาลด้วยนะคะแล้วก็มีการตักเตือนโรงพยาบาลด้วยค่ะเพราะฉะนั้นต้อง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 ขออภัยถ้าเกิดว่าเจอในลักษณะที่ที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นนะคะ
อืม ครับ อย่าง เอ่อ ต่อมานะครับที่คุณแค่มีกันสองคนก็พอบอกว่าจ่ายมาตราสี่สิบมาห้าเดือน ขอเบิกเงินสมทบมาใช้ได้ไหม
อ่ายังค่ะอันนี้อันนี้ อันนี้คือเนื่องจากมาตราสี่สิบมันก็จะมีเรื่องของชราภาพเงื่อนไขของชราภาพก็คือเหมือนกันตอนนี้ยังเบิกออกมาอะไรยังไม่ได้นะคะเพราะว่าก็คือต้องต้องดูเรื่องของอายุด้วยก็
ครับ
ข้อมูลยังน้อยอยู่ถ้าเกิดเป็นกรณีของของอายุเยอะแล้วนะคะเป็นเรื่องของมีเรื่องของเรื่องเงินชราภาพอันนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าข้อมูลตรงนี้ถ้าถ้าเป็นคนหนุ่มสาวทั่วไปจะมาขอเบิกเงินคืนไปเลยยังไม่ได้ค่ะ
อืมครับ
นะคะเราเราส่งกันเดือนละร้อยเองนะคะเพิ่งเพิ่งส่งเข้ามาได้ห้าเดือนก็ประมาณห้าร้อยบาทยังยังรับคืนไม่ได้อ่าหรือบางคนอาจจะสามร้อย
อืม
สามห้าสิบห้า พันห้ายังยังรับคืนไม่ได้ค่ะ
ครับ ในเรื่องของโควิดครับท่านผอ.บางคนบอกว่าทำไมสิทธิการรักษาประกันสังคมถ้าไปตรวจ พี ซี อาร์ ต้องเสียเงิน
อ๋อ พอดีว่ามาตรฐานประเทศในตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นมานะคะ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่ว่าจะสิทธิ์ไหนนะคะ ก็คือว่าถ้าตรวจเพื่อนอนเป็นคนไข้ใน
อืม
ฟรีค่ะ
ครับ
แต่ถ้าตรวจเพื่อเอาใบ รับรองแพทย์ไปเบิกประกันชีวิต ต้องเสียสตังค์เองค่ะ
อืม
นะคะต้อง ต้องบอกก่อนว่าวัตถุประสงค์นะคะ อ่า อ่า ค่ะ วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ของ ของโรง อ่า ของ อ่า โรงพยาบาล ของ ของการใช้ใบรับรองแพทย์หรือการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ย มันไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ
ครับ ต่อมาเป็นเรื่องว่างงานมั้งครับเอ่อบอกว่ารายงานตัวว่างงานครบแปดครั้งจะได้เงินจริงไหม ในเรื่องของสิทธิ์ว่างงาน เขาบอกว่าคุณแค่มีการบอกว่ารายงานตัวว่างงานครบแปดครั้งจะได้เงินจริงไหม
จริงสิ คืออย่างนี้ค่ะ คือต้อง ต้อง ต้องเรียนผู้ประกันตนนะคะ กรณีว่างงานเนี่ย การรายงานตัวแสดงว่า คุณไปขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว นะคะ ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกก่อนว่าถ้ารายงานตัวในกรณีเจ็บ อ่า กรณีว่างงานถ้าเป็นลาออก สิ้นสุดสัญญาจ้างเนี่ย เราจะรายงานตัวกันแค่สามครั้งพอ
ครับ
นะคะ สามครั้งพอ ก็เพราะว่า สามหรือสี่ครั้งนะคะ สำหรับเศษของ ของงวด ก็คือเราจะได้จ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ถ้าเป็นลาออกกับสิ้นสุดสัญญาจ้างขอโทษนะคะลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างนะคะ
อืม
เราจะจ่ายให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเวลา เก้าสิบ วัน
ครับ
นะคะ นับเรียงวันนะคะ ไม่นับนะคะ เราให้ตั้งแต่วันที่เจ็ดของการว่างงาน ไม่ได้นับเป็นรายเดือน เพราะนั้นนับเรียงวันไปเลย ตั้งแต่วันที่เจ็ดของการว่างงาน หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น ถูกเลิกจ้าง ก็จะจ่ายที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ หก หกถึงเจ็ด งวดการรายงานตัว ไม่ต้องถึง แปด งวดด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นได้แน่นอนค่ะ ก็ขอให้มีการอนุมัติจากสำนักงานประกันสังคม แต่ถ้าวันนี้มาถามกันว่า เอ้ย เราทำงานได้เร็วไหมนะคะเราทำงานได้เร็วไหม
อืม ครับ
เราก็ต้องบอกตรงๆว่าเรา เราไม่ทำ อ่า เรา เราอาจจะเนื่องจากผู้ประกันตนช่วงโควิดเนี้ย เงินทดแทนการขาดรายได้กรณีกักตัวอะไรนี้ก็เยอะมากนะคะ แล้วก็ อ่า กลุ่มของ กลุ่มของกรณี อ่า ว่างงานก็สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างเยอะมาก เยอะ อย่างวันนี้ที่พระประแดงเนี่ยคิวเฉพาะฝ่ายประโยชน์ทดแทนนะคะ สองร้อยห้าสิบ
อืม
คิว ยังไม่รวมอื่นๆอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเบิกค่าชดเชย เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีการล่าช้าไปบ้าง อาจจะต้องมีการเข้าคิวถึงก่อน ถึงคิวก่อนมีสิทธิ์ก่อน ก็อาจจะบางคนอาจจะรายงานตัว อ่า รายงานตัวมาแล้ว หนึ่ง หรืองวดที่สองถึงจะเริ่มได้เงินอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในคำตอบนี้ดิฉันยืนยันค่ะ ทุก ทุกแห่งทั่วประเทศพยายามเร่งมือในการวินิจฉัยนะคะ ได้เงินจริงๆค่ะ
อ่าครับอันนี้ก็
ยังไงได้เงินแน่นอน
ก็สบายใจได้นะครับว่ายังไงยื่นเรื่องมาแล้วได้รับเงิน
ค่ะค่ะ
แน่นอนนะครับ ในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรครับท่านผอ.
มาตราสี่สิบเขาจะได้เงินเท่าไหร่ครับเงินสงเคราะห์บุตร
ว่าส่งข้อมูลของของถ้าเป็นมาตราสามสิบสามกับสามสิบเก้าจะได้แปดร้อยบาทแต่ถ้ามาตราสี่สิบจะได้สองร้อยบาทนะคะต้อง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 บอกก่อนว่าเนื่องจากว่าอัตราการนำส่งไม่เท่ากันนะคะบางคนบอกเออทำไมไม่ได้เท่ากันต้องเรียนว่าของมาตราสามสิบเก้าเขาส่ง
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างของค่าจ้างที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณนะคะแต่ของมาตราสี่สิบไปเป็นอัตราเหมาจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากันนี่คงจะต้องต้องต้องพิจารณาถึงความสมดุลของรายได้ของกองทุนด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยู่กันไม่ได้ค่ะ
อืม ครับอ่ะมาต่อที่คุณพัฒนพัฒน์นะผมบอกว่าสอบถามเรื่องบำนาญชราภาพหน่อยครับเรื่องแจ้งลาออกครบห้าสิบห้าเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ส่งเอกสารแล้ววันนี้ยี่สิบแปดมีนาแล้วยังเงียบอยู่เลยครับทำไมนานจังครับ
ก็อย่างที่เรียนนะคะเรื่องของคิวเรื่องของคิวก็ก็อย่างของเราก็จะประมาณนี้นะคะเดือนหรือสองเดือนเป็นต้นนะคะเพราะเนื่องจากคนเยอะ คิวเยอะจริงๆช่วงนี้นะคะต้องต้องขออภัยด้วยอันนี้ ชื่อคุณอะไรนะคะ
พัฒนพัฒน์
พัฒนพัฒน์มีนามสกุลไหมคะ
เอ่อวรพัฒนพล
อ่าถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
จะติดตามตรวจสอบให้ใช่ไหมครับ
อ่าตรวจสอบให้เดี๋ยวจะตรวจสอบให้
ทีมงานครับเดี๋ยวทีมงานช่วยจดชื่อไว้ด้วยนะครับคุณพัฒนพัฒน์
อ่า อ่าค่ะ ค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ว่าสาขาไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยวดูสาเหตุคือคือถ้าเกิดว่านายจ้างแจ้งลาออกแล้วนะคะแจ้งลาออกแล้ว
ครับ
แล้วก็แล้วก็อายุครบห้าสิบห้าปีและความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้วก็น่าจะรอประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยสำหรับความล่าช้าอีกอย่างหนึ่งก็ก็ก็ต้องบอกว่าเรื่องของปัญหาเรื่องโควิดนะคะผู้ประกันตนติดโควิดเยอะเจ้าหน้าที่ก็เช่นเดียวกันค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ทำให้สำนักงานเราเนี่ยอัตรากำลังค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างลดลงไปบ้างต้องขออภัยด้วย นะคะต้องขออภัยจริงๆ
ครับ ส่วนคุณธีรพงศ์บอกว่ามาตราสามสิบเก้าเดือดร้อนขอคืนเงินสมทบชราภาพบางส่วน มาบรรเทาความเดือดร้อนช่วงโควิดเมื่อไหร่จะช่วยเหลือส่งมายี่สิบกว่าปี แล้ว
กำลังเลยค่ะมันคือเนื่องจากว่าเรื่องของชราภาพเลยไม่ต้องเฉพาะมาตราสามสิบเก้าค่ะมาตราสามสิบสามเขาก็ร้องขอตรงนี้นะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่าน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมรวมทั้ง ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะเรากำลังเร่งดำเนินการเหมือนกับที่ทางท่านเลขาเคยให้ข่าวไว้นะคะเรื่องของสามขอขอคืนขอกู้
อืม
นะคะแล้วก็ อีกอันขออะไรนะลืม <laughs> เดี๋ยวยังลืมขออภัยก็คือมีขอคืนมีขอกู้แหละที่จะให้นะคะแล้วก็อันเนี้ยเลยลักษณะก็คือขอไปใช้ล่วงหน้าก่อน
ครับ
เราเราเราจะให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าพรบเก่าเนี่ยมันมีการกฎหมายเก่าก็เขาก็มีการเขาต้องมีการบอกว่านะคะเขามีการบอกว่า จะต้องอายุครบห้าสิบห้าปีความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแล้วก็เน้นเรื่องของการออมเป็นหลักเพราะฉะนั้นจะไม่มีเรื่องของการให้กู้ไม่มีการให้คืนลูกขอเบิกคืนไปใช้ก่อนอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะคะแต่ว่า
อืม
เรากำลังจะแก้พรบฉบับใหม่
ครับ
เป็นฉบับที่ห้าเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้นะคะก็คงจะได้ก็คงจะได้เอามาคืน มาขอใช้ก่อนสำหรับคนที่มีความจำเป็นเดือดร้อนในช่วงเวลานี้เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่า เกิดข้อเรียกร้องแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจนะคะก็จะเป็นแหล่งเงินอีกแหล่งหนึ่งของผู้ประกันตนที่จะได้เอาเบิกคืนออกไปแล้วก็เอาไปเป็นหมุนเวียนในกองทุน
อืม
ในในสภาพเศรษฐกิจสังคมของประเทศเราต่อไปก็ไม่ไม่นิ่งนอนใจจริงๆค่ะรอรอฟังข่าวเร็วๆนี้ค่ะ
ครับอ่ะถัดมาได้ประมาณสามคำถามนะครับ คุณธนพรบอกว่าทำไมมาตราสามสิบเก้าถึงได้ชดเชยแค่แปดสิบบาททั้งๆที่ส่งเยอะกว่า
มาตราสามสิบเก้าส่งเดือนละสี่ร้อยสามสิบสองบาท
ครับ
นะคะคุ้มครองหกกรณี คุ้มครองหกกรณีค่ะก็คือกรณีเจ็บป่วยกรณีคลอดบุตรนะคะกรณีทุพพลภาพกรณีตายกรณีสงเคราะห์บุตรกรณีชราภาพเงินสี่ร้อยสามสิบสองบาทแบ่งออกมาเป็นเงินออมสองร้อยสี่สิบสี่บาทค่ะลบค่ะลบลบผู้กันตนค่ะเอาสี่ร้อยสามสิบสองตั้งแล้วลบสองร้อยสี่สิบสี่บาทเอามาเป็นเรื่องของเงินออมค่ะเหลือเท่าไหร่เอาไปเบิกเอาไปทดแทนเป็นเงินทดแทนอ่ากรณีเจ็บป่วยซึ่งตกแล้ววันหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยหกสิบบาท
ครับ อืม อืม
วันละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเราจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงแปดสิบบาท
ครับ
เวลาคิดต้องคิดก็ต้องต้องคิดแยกสิทธิ์นะคะเหมือนตอนที่เราเราคำนวณมาไม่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 ค่ะมาตราสามสิบเก้านี่ถือว่าน้อยน้อยสุดแล้วค่ะที่ที่ที่เราใช้ฐานในการคำนวณทำไมเราใช้ฐานในการคำนวณ สี่พันแปดร้อย บาทเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ฐานตอนที่ท่านเป็นผู้ประกันตนอยู่เนี่ยเนื่องจากท่านน่ะไม่มีนายจ้างท่านไม่มีนายจ้าง ปกติแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของนายจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกจ้าง
อืม
นะคะแล้วก็ สองจุดเจ็ดห้า ของรัฐบาลเนี่ยในส่วนของประกันในส่วนของทางมาตราสามสิบเก้าก็จะเป็นเรื่องของ สามเปอร์เซ็นต์ อ่า เมื่อกี้หก หกกรณีก็จะเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่มีนายจ้างก็อีก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ สี่พันแปดร้อย บาทแต่ว่ามันต้องแยกกรณีนะคะใน สี่ร้อยสามสิบสอง บาทแบ่งเป็นเงินออมละ สองร้อยแปด สองร้อยสี่สิบสี่ บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เหลือจะเป็นเงินสมทบเรื่องอื่นๆเหมือนเรื่องคลอดอัตราถ้าเกิดมาคลอดบุตรก็ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่ากับมาตราสามสาม สามสิบเก้า เพราะเราเอาไปสะสมที่เท่ากัน
ครับ
สะสมที่เท่ากันไม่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 ได้เก็บมากกว่าเลยจริงๆค่ะ
ครับอีกคำถามหนึ่งครับจากคุณณภัสสรเชื้อวังคำบอกว่ายื่นเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้ กี่วันได้รับเงินครับ
ปกติแล้วนะคะมันก็มีเรื่องของเวลาเวลาในการทำงานต่อเคสเนี่ยมันมีให้แต่ว่าเนื่องจากปริมาณเคสเนี่ยคือเรามีเรื่องของ เรื่องของการอำนวยความสะดวกของของของคู่มือประชาชนเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องผู้ประกันตนก็จะยึดตรงนี้ว่าเอ๊ะบางทีไปถึงสำนักงานแล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้สี่สิบห้านาทีเรื่องนี้สามสิบนาทีเรื่องนี้เอ๊ะแต่ทำไมฉันไปทำไมฉันไม่ได้ตามเวลาที่ประกาศเอาไว้นะคะก็ต้องเรียนว่าเนื่องจากว่าเรามีจำนวนผู้ประกันตนที่มายื่นต่อวันค่อนข้างเยอะนะคะต้องถามว่าตอนนี้ถ้าถ้าจะให้ประมาณการก็ต้องขอประมาณการไว้ที่ สิบห้าถึงสามสิบ วันไว้ก่อนนะคะไม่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 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีของกรณีของเอ่อ
อืม
เจ็บป่วย
ครับ
เวลาขอมาเยอะๆนะคะเช่นกรณีฟอกไตไปฟอกไตสัปดาห์ละสามครั้งเดือนหนึ่งสิบสองครั้งแล้วมายื่นทีสามเดือนพร้อมกันเวลาเราอนุมัติเราอนุมัติพร้อมกันเลยนะคะถ้าเกิดคุณคุณมายื่นสองเดือนเราก็ให้สองเดือนแต่ว่ามันมีระยะเวลารอคอยนิดหนึ่งเท่านั้นเองต้องขออภัยงานเยอะจริงๆงานเยอะจนจน
อืม
จนเจ้าหน้าที่เนี่ย
ตอนนี้ก็มี
ข้อมือ <laughs> ข้อมือในการทำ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 กับคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะก็ของหัวหน้าฝ่ายประโยชน์ของพระประแดงไปผ่าตัดเอ็นปอกข้อมือ้
โอ
อักเสบอะค่ะเพราะว่าเพราะว่าคีย์กันอยู่ที่หน้าจอ ก็ก็ว่าวันนั้นก็ก็เอาเรื่องว่างงานดิฉันเอาว่างงานมาช่วยน้องอนุมัตินะคะเพราะว่าไม่ไหวจริงๆมันเยอะจริงๆขนาดหัวหน้าสำนักงานยังต้องเอามาช่วยกันนะคะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เรารู้ว่าผู้ประกันตนเดือดร้อนนะคะเราก็ต้องรีบเราก็ต้องรีบค่ะ
ครับ เจ้าหน้าที่เราบางทีก็ยังมีติดโควิดด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยค่ะด้วยนะคะพระประแดงก็แปดแล้วค่ะ
ครับ
นะคะ
อ่ะคำถามสุดท้ายครับเอ่อจากคุณ ชุดาภาบอกว่า ตอนนี้อายุห้าสิบห้าปีแล้วยังส่งต่อหรือว่าต้องหยุดส่งครับ
ขึ้นอยู่กับคุณพี่ชุดาภานะคะว่านายจ้างยังจ้างต่ออยู่หรือเปล่าถ้านายจ้างยังจ้างต่อก็สามารถที่จะส่งเงินสมทบต่อไปได้เรื่อยๆสะสมไปได้เรื่อยๆก็บวกเพิ่มไปได้เรื่อยๆ
อืม
นะคะเราเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับกรณีชราภาพแต่ทุกๆสิบสองงวดเดือนหลังจากตัดอายุห้าสิบห้าปีทุกๆสิบสองงวดเดือนเราจะบวกอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะถ้าเกิดคุณพี่ชุดาภาอายุห้าสิบเจ็ดแล้วลาแล้วนายจ้างให้สิ้นสภาพกันเป็นลูกจ้างพี่ชุดาภาก็จะได้คำนวณอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าบางบางบริษัทอาจจะสัญญาจ้างอาจจะสิ้นสุดที่หกสิบปีก็บวกเข้าไปอีกนะคะก็ก็เพราะฉะนั้นระยะเวลาเงินสมทบแล้วก็เรื่องของอัตราการคำนวณเนี่ยมันจะบวกเพิ่มนะคะไม่ได้เท่ากันทุกคน
อืม
นะคะขึ้นอยู่กับอายุงานอายุอายุตัวตอนที่สิ้นสภาพแล้วก็มาขอรับประโยชน์ทดแทนชราภาพด้วยแต่ถ้าคุณพี่ชุดาภามีวัตถุประสงค์ที่จะออกไปประกอบกิจการค้าขายทำธุรกิจส่วนตัว อย่างนี้จะลาออกจากที่ทำงานก็ได้ แล้วก็มายื่นเบิกชราภาพนะคะ แล้วก็หรือถ้ายังบางคนเนี่ยบอกว่าฉันมีโรคประจำตัว ฉันไม่อยากจะเสียสิทธิประกันสังคมนายจ้างให้ออกแล้วก็เถอะ
อืม
แต่ว่าอยากจะได้สิทธิ์นะคะ อยากได้สิทธิประกันสังคมเนี่ยก็ปรากฏว่าจะทำยังไง ก็มาสมัครมาตรา สามสิบเก้า ส่งเงินสมทบเองก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะเบิกชราภาพไม่ได้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ เหตุผลความจำเป็นของแต่ละท่านนะคะ เพราะฉะนั้นอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีก็ต้องดู ดูบริบทแวดล้อมด้วยว่าจะออกดีไหม จะมาขอชราภาพดีไหม แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพี่ชุดาภา ลาออกแล้วนะคะ หรือว่าสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม จำไว้นะคะ กรณีใดก็ตาม ไม่ว่าลาออกสิ้นสุดสัญญาจ้างถูกเลิกจ้างไล่ออกปลดออก
ครับ
มาเบิกชราภาพได้ ความคุ้มครองกรณีเจ็บป่วยมีต่อ
อืม
หก เดือนได้เหมือนกันค่ะ
อืม
นะคะ
ครับเอาละครับในเรื่องของการเปลี่ยนโรงพยาบาลท้ายที่สุดนี้ท่านผอ.อยากจะฝากอะไรไปถึงท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ครับ
ก็ขอฝากเรื่องของว่าถ้าเกิดว่าท่านมีความประสงค์ที่จะขอเปลี่ยนสถานพยาบาลขอให้ท่านรีบเปลี่ยนภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ แล้วก็ขอให้ท่านได้สถานพยาบาลที่ถูกใจนะคะ แล้วก็สถานเป็นสถานพยาบาลที่ท่าน มุ่งมั่นให้การรักษาแต่ต้องเข้าใจในบทบริบทว่าถ้าเราสุขภาพดีเราไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาล อันนี้จะดีกว่านะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ฝากเอาไว้ว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันมีอะไรช่วยเหลือกันพูดคุยกันได้นะคะ ก็ต้องขอฝากสำนักงานประกันสังคมเอาไว้ คิดอะไรไม่ออกให้นึกถึงสำนักงานประกันสังคมค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าท่านที่มีข้อสงสัยมีเรื่องราวอยากจะ ติดตามนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมได้ทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะโทรไปที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตอนนี้นอกจากนี้ยังมีในช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าช่องทางข่าวสารเรามีหลายรูปแบบนะครับรวมไปถึง ไลน์ แอดของเราก็มี เอส เอส โอ ไทยนะครับสามารถที่จะแอดไลน์แล้วเข้าไปติดตามข้อมูลกันได้นะครับซึ่งวันนี้ในเรื่องของการเปลี่ยนโรงพยาบาลอย่าลืมนะครับเหลือเวลาอีกแค่สี่วันเท่านั้นท่านที่อยากจะเปลี่ยนก็สามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนได้ไม่ไม่อยากจะเดินทางไปที่สำนักงานประกันสังคมก็สามารถที่จะเข้าไปทางเว็บไซต์ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ ก็เปลี่ยนได้นะครับตอนนี้หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้แต่ท่าน ไม่สะดวกในเรื่องของช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถที่จะเดินไปที่สำนักงานประกันสังคมได้ทุกแห่งทั่วประเทศครับวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณนะครับท่านผอ.กนกนันท์ที่ได้ให้เกียรติมากับทางรายการมาร่วมพูดคุยกันเรื่องของการเปลี่ยนโรงพยาบาลแล้วก็ในช่วงครั้งต่อไปตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะครับทุกท่านนะครับอยากจะให้ติดตามนะครับว่าเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการประกันสังคมท่านที่มีข้อสงสัยต้องบอกว่ารายการนี้ครอบครัวประกันสังคมมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนวันนี้ผมธรรมนูญ มุ้งบางและท่านผอ.กนกนันท์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ